สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ช่วง 10:30นะครับ ผมเลิกงานแล้วนะครับ วันนี้งานไม่เยอะ เอาแค่ มาลาเฟโฟนนะครับเมลาเฟโฟน4เลทนะครับผม4เลทเลทละ60กล่องนะครับ มันเป็นเท่าไหร่ครับ60กล่องก็2เลทก็120นะครับ4เลทก็240ครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมบรรยากาศรวมๆนะครับกำลังจะเดินกลับห้องนะครับ นี่ก็เป็นสวนหย่อมของนายจ้างนะ ก็มีต้นมะม่วงนะครับ มีต้นอะโวคาโดนะครับ แล้วก็มีต้นส้มโอ ครับ มี ส้มเขียวหวานนะครับ มีหลายอย่างนะครับ แกชอบปลูกนะครับ นี่ก็จะเป็นแถวตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่เราอยู่นะครับผม วันนี้ก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับ อากาศก็ไม่ร้อนมากนะ แต่ก็เสียใจนะครับ เพราะว่าน้อง ไก่งวงของเรานะครับ ถึงแก่กรรมไปแล้วนะครับ ผมก็ต้องแสดงความเสียใจกับน้องด้วยนะครับ เราก็ทำดีที่สุดนะครับ เพราะว่าน้องก็อายุเยอะนะครับผม เราก็ทำการฝังกลบไปแล้วนะครับ น้อง นี่ก็เป็น ห้องครัวของผมเองนะครับนี่ เราเข้ามาดูกัน นี่ครับยังไม่กินข้าวเลยหิวข้าวมากนะครับ ต้มไข่ไว้นะครับ ต้มไข่ไว้10 ลูกนะ นี่ครับก็เป็นบริษัทของเราเองนะครับ ก็จะมีไม่ตรงนี้ไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะครับ เป็น เตาไฟฟ้านะครับนี่ ร้อนเร็วมากเลยนะครับ เพราะว่า นายจ้างบอกว่าถ้าเราใช้เตาแก๊สนะครับ เขากลัวนะครับ กลัวว่ามันจะระเบิดนะครับผม เขาก็เลยให้ใช้ เตาไฟฟ้าแทนนะครับ โอเค นี่ก็เป็นที่นั่งเล่นของผมเองครับ ตอนนี้นั่งไม่ได้แล้วครับ ร้อนมากนะครับผม ร้อนมากๆเลย โอ้ลืมปิดหน้าต่างนะครับ นี่ครับเราต้องดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ หน้าต่างนี้ก็ต้องปิดนะครับผม กันขโมยนะครับ ไม่รู้ว่า เขาจะมาขโมยหรือเปล่า แต่เราก็ต้องกันนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นสภาพข้างหลังนะครับ เราต้องเก็บให้โล่งนะครับ ผมก็ลืมออกมาเก็บนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันไม่มีเหล็กขวางทางนะครับ เพราะตรงนี้นายจ้างจะผ่านนะครับ เวลานายจ้าง ออกมาเดินเล่นนะครับ พาหมาพาสุนัขมาเดินเล่นนะ ก็จะเดินรอบโรงงานเลยนะครับผม ถ้ามีส่วนไหนที่ไม่โอเคนะครับนายจ้างก็จะส่งแอป มาบอกนะครับ ให้ไป ทำการจัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับผมวันนี้ bye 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 สวัสดีครับ ไปช็อปกันครับไปเบิ้งช็อปกันนะครับ ว่า มันมีอย่างในช็อปเลยนะครับ ไปเฮาก็ไปด้วยจักรยานคู่ใจของเฮานะครับ นี่ ด้วยจักรยานคู่ใจของเฮานะครับ ไปเฮา เดินทางเดินทาง ออกหน้าบ้านนะจ้างนะครับ วันนี้ก็เลิกงานแล้วผมมีรถแล้วไปซื้อยากันยุงนะครับ ยุงหลายนอนบ่ได้นะครับ ยากันยุงเป็นยาแบบเสียบไฟฟ้าเนาะ ฮ้อนฮ้อน ช็อปก็อยู่บ่ไกลดอกนะครับ แต่ว่าคันย่างก็เมื่อยอยู่ หมาบ้านนี้เห่าดีดีนี่ บรรยากาศข้างทาง บ่มีเศษขยะหลายนะครับผม Potato บลบาย มอเตอร์ไซค์เจ้า พ่อน้าจ้างครับผม เราเล่นโทรศัพท์อยู่ มาฮอดช็อปแล้วนะครับ แต่ว่าบ่รู้ในช็อปจะถ่ายได้บ่นะ เข้าร่มเข้าร่ม ร้อน นี่ต้นไม้ครับ ตกใส่ขี้หมาอีกโอ้ย โอเคแล้วได้แล้วนะครับยากันยุง เป็นแบบเสียบไฟฟ้านะเดี๋ยวลองไปเสียบอยู่ที่ห้องนะครับ ป๋าแกบอกให้ซื้อให้นะ ของผมนะใช้กางมุ้งนะครับไม่ได้ซื้อ ไปกลับบ้านเราได้ละ ว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะ ว่ามันเป็นความลับ ห้ามถ่ายเขาว่าอย่างนี้ แล้วก็มาไม่ถึง2 นาทีนะ เดินทาง เข้าไปเลือกซื้อมันมีแบบเป็นสเปรย์แต่ว่าสเปรย์มันได้ไม่นานนะครับเพราะว่าห้องเรามันอยู่ติดป่าเนาะ ติดคำเก่านะครับมันเป็นป่า ยุงเลยเยอะยุงแดงยุงป่าครับยุงลาย นั่งไม่ได้นะครับตอด กินเลือด นี่ก็เป็นสภาพถนนบ้านเขา ถนนในหมู่บ้านนั่นน่ะ ในหมู่ชาร์ป ก็จะมีที่นั่งรอรถเมล์นะครับนี่ ที่นั่งรอรถเมล์ เขาเรียกอะไรอนาคณัต โอซื่อเหรอ บาซื่อ ป้ายรถเมล์ นี่ก็มีหมาจรจัด มันจะกัดไหมเนี่ย เฮ้ย ไอ้หนูไม่กัด อากาศวันนี้ร้อน อยู่ห้องก็นอนไม่ได้นะครับแอร์พังบอกนายจ้างแล้วนายจ้างว่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวให้เขามาซ่อมให้เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเราก็ต้องใช้แอร์ร้อนนะครับ มีแอร์ก็ต้องใช้แอร์เพราะว่าเขาติดแอร์มาให้แต่ว่ามันพังนะครับตั้งแต่ คนเก่าอยู่นะครับแต่ว่าก็มาซ่อมแล้วก็ยังพังอีกนะ ถ้าพังรอบนี้คงจะได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ต้องบอกนายจ้างว่าโอ้ตัวนี้ไม่ดีแล้วต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เพราะเราทำงานมาร้อนเราก็อยากจะพักผ่อน เย็นๆมีความสุขบ้างนะครับ เขาก็จะให้นั่นแหละครับมันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงเขาหรอกเพราะว่า เราไม่อยู่ก็มีคนอื่นมาอยู่มาทำงานเหมือนเดิมนะครับ มันก็เป็นสมบัติของเขานะไม่ใช่สมบัติของเรา แต่เราก็ต้องดูแล นะครับดูแลให้เขา โอเคถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเข้าบ้านนะครับ คันเร่งนี่แตะไม่ได้เลยนะ แรงมาก เยี่ย โอเค จะถึงแล้วโอ้ยร้อน เพิ่งอาบน้ำใหม่ สภาพโรงงาน เก็บของเรียบร้อย โอเคมาถึงห้องแล้วครับเราลองเสียบกันดูว่ามันจะใช้ยังไงนะ โอเค ลงจากรถก็ปิดสวิตช์นะครับนี่ครับสวิตช์ นี่นะสวิตช์นะ on off นะครับปิดแล้วก็ปิดกุญแจครับผม กุญแจดึงกุญแจมาด้วยนะ เผื่อเข้าไปมันจะหาย ไปลองเสียบดู ปะ โอเคครับ เราจะลองเสียบดูนะ ของอิสราเอลนะครับผมเนี่ย45เช็ค เกือบ46นั่นแหละ10อีก10เซน ถึง46นะครับแบบเป็นเสียบไฟฟ้านะ นี่ไม่ได้โฆษณานะครับผม โฆษณาจะเข้าแล้วนะน่าจะเข้านะผมว่านะ โอเคทำไมมีลูกปืนน่ะ นี่นะครับก็จะมีน้ำยานะ เป็นน้ำยากันยุง เราลองเสียบดูนะ จะโอเคไหม นี่นะครับเขาบอกว่าต้องเปิดฝาตรงนี้นะ แล้วก็สอดเข้าไป แล้วก็เสียบไฟ อ๋อมันจะทำความร้อน แล้วก็เปิดฝาก่อนนะเปิดฝาก่อน โอเคเราก็จะมีไส้ในแบบนี้นะครับเราก็จะเสียบเข้าไป ตรงกลางแล้วก็หมุนนะครับ หมุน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 ให้แน่น พอตึงๆมือพอนะครับนี่ ไปลองเสียบดู หาปลั๊กไฟนะครับลองเสียบดู ปลั๊กไฟอยู่ไหนโอ้โหไม่มีปลั๊กเลย เดี๋ยวนะมืดมากมืดมาก ข้างในนี่มืดมากนะครับ จะลองเสียบดูนะ มันเป็นตะแคงมันต้องเสียบแบบนี้มันต้องเสียบตรงๆอ่ะ มันเป็นปลั๊กตะแคงนะครับ โอเคเราลองเสียบดูแล้วนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง รอดูกัน โอเคครับผมมาเข้าสวนกันครับ เพื่อนๆแล้วก็จะมาถอนหญ้านะครับแล้วก็จะมาเอาพริกด้วยนะ พริกสวยมากนะครับเอาไปทำใน น้ำพริกเปรี้ยวหวานเนาะ ทำซีฟู้ดนะครับ นี่ ก็เอาหญ้าออกหน่อยนึง พอดีมาเจอหญ้านะครับเอาหญ้าหน่อยนึง หอมเราก็ต้นใหญ่มาก นี่เป็นหอมตลาดนะครับแต่ว่าเราเอาต้นนะครับมา ชำไว้นะครับ แล้วก็เอาใบไปกินนะครับ ดูนะครับเขาขยายตัวต้นอย่างใหญ่เลย นี่นะ หญ้าก็เยอะ ถอนออก นี่ก็เป็นแปลงแรกนะครับที่เราได้ทำการปลูกเนาะ พืชผักสวนครัว ไม่ปลูกก็ไม่ได้กินครับไปซื้อเขาก็แพง กรัมหนึ่งก็5-6 เช็ค10 เช็คเงี้ย50-60 บาทบ้านเราอะ แล้วเราหาเงินได้แค่ วันละ100อะครับคิดว่ามันจะพอไหมล่ะครับ ถ้าเรากินแบบว่าทุกวันเราทำอาหารทุกวันเนาะ ทำกับข้าวทุกวันอะ แล้วเราต้องไปซื้อเขาทุกวันเราก็จะ เงินเราก็จะหายไปเยอะนะครับแต่ว่านี่คือเรา ใช้แค่ครั้งเดียวก็คือไปเอา เมล็ดจากพี่น้องนะครับแรงงานไทย เอามาปลูก เอามาฝังไว้ เวลาเรามีเราก็ให้เขาเวลาเขามีเขาให้ก็ให้เรา ต่างคนต่าง ช่วยกันนะครับผม ประคองกันไป ชีวิตคนก็อย่างนี้แหละครับ อาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน ไม่มีใครหรอกครับจะอยู่ได้คนเดียวนะครับ อยู่ได้อยู่ครับคนเดียวบางทีมันอยู่ได้นะครับแต่ว่า ถ้าเราไม่มีมิตรภาพเลยนี่ก็ จะลำบากนะครับผม นี่นะเราก็ไล่ถอนออกก่อนเพราะว่าจะเก็บพริก ไปตำซีฟู้ด แต่ตอนนี้ถอนหญ้าก่อนหญ้าเยอะ วันนี้ถอนนานแล้ว อะไรนี่โอ้โห ต้นนี้ด้วย เอาไว้ก่อน เพราะว่า ไว้ใส่แกงนะครับ มันโตขึ้นมาเลย ไม่เป็นไร สำหรับใครนะครับสนใจป๋องเบียร์นะครับมารับซื้อได้นะ เยอะแล้วน่าจะได้อยู่สัก400ป๋องอะ หลายเดือนแล้ว 5-6 เดือนแล้วนะ กินสะสมสะสมนะครับน่าจะได้อยู่400วันนี้ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับเห็นไหมครับเอาฟางมาใส่นะ ฟางนะครับเป็นฟาง ขี้แกะที่เขาเอาไปทิ้งนะครับ เขาขนออกจาก ฟาร์มแกะเขานะครับก็เอามาใส่ พอให้มันชุ่มชื้นมันมีดินมีอะไร นี่ครับพริกของเรานะครับ ก็พริกสวยๆนะ เนี่ยเก็บเอา ไม่ได้ใส่ไอยาอะไรเลยนะครับนี่ก็ มีแค่ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ก็ออกลูกออกผลดีมากเลยนะ เก็บเอาที่มันแก่ๆครับแก่ไม่แก่ไม่รู้เก็บเอาอย่างเดียว มันก็จะเป็นแดงๆเนี่ย โอ้ออกมาทั้งยวงเลย เก็บไปใส่ห้องฟิตไว้นะครับอัดตู้เย็นไว้ เวลาไม่มีมันจะได้ซื้อเขา ว่าซื้อเขาก็แพงนะครับไม่ใช่ว่าไม่แพงนะราคาสูงลิ่วเลยนะถ้าเป็นพริกบ้านเราอะ เขาเอาพริกมาจากไหนก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเขามาใส่ ป้ายเป็นพริกบ้านเรานะ ราคามันก็สูงอัพสูงขึ้น ตามรถช็อปที่เขามาขายกันนะ ไล่เก็บเอาครับค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะเพราะว่า มันจะสุกไม่เท่ากันนะครับผมเนี่ย บางทีก็เห็นบางทีก็ไม่เห็นนะ สายตาไม่ค่อยดีด้วย ช่วงนี้ นี่เราก็ได้มาเยอะแล้วนะ ครับนี่ก็เป็นพริกพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เป็นพวงเป็นพวงแล้ว มันจะขึ้นเป็นพวงพวงแบบนี้ครับ มีหลายสายพันธุ์นั่นนะอยู่ด้วยกันเนี่ยทั้งยาวทั้งสั้น แต่ว่าพริกเผ็ดบ้านเราที่มันเป็นในเหมือนส้มๆ ไอ้ขาวๆอ่ะก็มีนะกำลังปลูกอยู่ยังไม่ขึ้น เพิ่งเอามาจาก เพื่อนๆนะเขาเอามาให้นะ ให้เราปลูกไว้ กินนะครับ ไว้ตำส้มตำเขาว่างั้น จะเผ็ดมากเลยตัวนั้น แต่ยังได้พริกอะไรนะพริกขี้หนูอ่ะขี้หนูสวนเนาะ ทำน้ำพริกอร่อย แต่พวกนี้ก็ได้ครับแก้ขัดไป เก็บไปทำตามน้ำพริกแล้วก็ถ้ามันเหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้ เหลืออยู่แล้วแหละว่ามันเยอะ ผมต้มไก่ไว้นะครับต้มไก่พอดีเอา ไก่อะไปอบนะครับทีนี้มันกินมันเหนียว เพราะมันไก่ตัวผู้มันเหนียวมาก ผมก็เลยเอามาต้มนะครับ ต้มมันเปื่อยสักหน่อยนะครับ นี่นะ ต้มมันเปื่อยสักหน่อย จะได้กินง่ายๆครับฟันไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ อายุเยอะแล้วอะไรมันก็เปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้จะมีปัญหาช่วงแดดแรงๆน้ำจะเหี่ยว เหมือนมันดึงน้ำไม่พอ ให้น้ำเยอะเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับตัวนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ปลูกพริกก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับไม่ต้องไปส่งใส่ปุ๋ยอะไรมากมายครับเขาก็ อยู่ของเขาแบบนี้ครับ เราก็ได้กินตลอดนะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรมเนาะแต่ถ้าทำเป็นอุตสาหกรรมมันต้องได้จำนวนเยอะใช่ไหม พอเราเร่งใส่ปุ๋ย ใส่ยาเงี้ยมันก็ตายนะครับเพราะว่ามันเค็มนะ ไม่ได้ตามผลผลิตผมก็เคยปลูกมานะครับปลูกพริก ก็เคยทำมานะ เร่งให้ได้ผลผลิตเยอะๆ เอาไปเอามาคือ โดนปุ๋ยกัดตายเกลี้ยงนะครับ ฉีดยาเงี้ยโอ้ลำบาก บ้านเรา แต่ก็มีความสุขนะ อยู่นี่ปากเดียวท้องเดียวครับ เราจะกินข้าวตอนไหนก็ได้ แต่อยู่บ้านนะครับ คือลูก ครอบครัวนะฮะเราก็ต้องดูแลใช่ไหม มันจะทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าอยู่นี่เราจะกินตอนไหนก็ได้ ก็ทำไว้ครับ ก็อยู่สองคนกับ ป๋านะครับผม ก็ทำไป บางทีเราไม่กินบางทีแกกินเงี้ยนะ จะช่วยกันไป ผมทำแกทำบ้าง ผักของเราก็สวยมาก เดี๋ยวจะเอาหอมไปด้วย หอมไปตำ ชีหอมมันมีรากไหมเพราะว่า มันหนาเกินนะ จะเอารากมัน หาต้นใหญ่ๆตำน้ำพริก หอมๆนะครับ แต่ผมดูจาก YouTube แล้วเขาไม่ใส่อันนี้เลยนะ เขาไม่ได้ใส่น้ำร้อนนะ เขาใส่น้ำปลาแทน น้ำปลาเยอะๆเข้าไป ก็ลองดูนะ ไป ได้ละ ไปห้องครัวกัน ไก่เราน่าจะได้ที่แล้วแหละ ต้มใส่ขมิ้นด้วยนะ โอ้หอม เดี๋ยวไก่ย่างนิดนึงครับ มันไม่แห้งเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บาย